ที่เตือนว่าผมควรจะ อยู่ให้แบบนิ่งขึ้นแล้วก็ผมก็ ปล่อยผ่านอะไรได้ก็ปล่อยผ่านนะมันมันเป็นสิ่งอะไรรู้ป่ะมันเป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับเหมือนไปงานล่าสุดนะครับผมผมอาจจะสุขภาพไม่ค่อยแบบ ปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นสิ่งที่แบบผมได้ไปล่าสุดแล้วแบบเหมือนที่ไปงานที่ศูนย์ศิริกิติ์แล้วแบบโอ้เวลาผมได้เจอเด็กๆนะผมก็ไม่ได้อยากเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เด็กๆนะครับผมผมอยู่วงการมายี่สิบปีแล้วนะ มันก็แบบ มันก็บางทีมันก็รู้สึกไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ว่าแบบเราเราได้เจอเด็กๆนะเด็กๆเด็กๆที่แบบ น่ารักแล้วก็มีผู้ชายที่ ที่มาที่มาด้วย แบบทุกคนน่ารักมากนะครับผมก็ต้องต้องแบบขอบคุณจริงๆมีน้องๆที่แบบคือผมมันเป็นคนไม่ชอบของที่แบบ ที่มันดูใหญ่โตหรือแบบอะไรเวลาใครเอาอะไรมาให้ผมผมรู้สึกว่าแบบอยากให้ให้กันแข่งแข่งกันให้อะไรที่มันเล็กน้อยที่สุดเนี่ยผมมีความสุขมากนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนชอบชอบของชิ้นเล็กๆนะครับผม ผมชอบของชิ้นเล็กๆนะครับ ผมต้องยอมรับนะครับว่าบางบางอย่างที่ที่เพื่อนๆได้ให้ผมมาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อ่านทันทีนะครับผมเป็นคนชอบเก็บนะครับมันเป็นอะไรที่สิ่งที่ดีมากๆนะครับผมก็จะเก็บไว้แล้ววันไหนที่ผมนอนไม่หลับวันไหนที่ผม อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมอ่ะจะมาอ่านเองนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมอ่านทุกชิ้นแน่นอนนะครับผมแล้วก็ผม ได้เจอเด็กๆสองคนนะที่มาวันนั้นนะมันก็ทำให้ให้เตือนสติเราว่าแบบว่าเออเราก็ต้องเป็นคนที่พยายามเป็นคนที่ที่ดีขึ้นปรับตัวให้ดีขึ้นทำอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นนะนะเพราะว่าเราทำงานตรงนี้เราก็ต้องแคร์ลูกค้าแคร์อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าบางทีแบบเราก็ต้องพูดตรงว่าแบบบางทีมันก็เป็นอะไรที่แบบเราก็ มันก็ถ้าถ้าภาษาตรงๆที่ว่าใครจะว่าอะไรนะบางทีมันก็อึดอัดนะแล้วเราก็มันมันมีอีกมันมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมผมเป็นคนที่ทุ่มเทอะไรกับหลายอย่างแล้วเราก็แบบทุ่มเทจริงๆเลยเนี่ยวันที่มันผิดหวังเสียใจมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ภาพภาพที่มันดูน่าเกลียดที่ผมได้ทำแสดงภาพออกไปที่มันน่าเกลียดก็ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็จะพยายามปรับปรุงตัวไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ดีเวลาได้กำลังใจได้ได้ไม่ได้เรียกว่าได้กำลังได้เรียกว่าแบบได้ได้เห็นหลายๆคนมาเนี่ยแล้วเราก็แบบเด็กๆน่ารักทุกคนน่ารักก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม อืม <laughs> เช้าไม่ปกติน่ารักมากนะครับเช้าไม่ปกติของเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกัน นานแค่ไหนนะหรือว่าแบบ ใครจะเบื่อผมว่าผมเป็นเรื่องชิลมากเลยนะครับผมใครจะเบื่อใครไปเจอนักแสดงคนไหนที่ที่คุณเราก็ต้องแยกย้ายกันไปมีความสุขนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแค่แบบวันนึงได้เสียเวลาให้ผม มันก็เป็นอะไรที่แบบ น่ารักมากๆแล้ว ผมอาจจะเป็นนักแสดงที่ไม่ได้แบบดูแล take care คนแบบเวอร์วายมากมายอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับอาจไม่ได้เป็นนักแสดงที่แบบเลิกกองแล้วแบบเลิกงานแล้วแบบได้อยู่กับทุกคนต้องแบบต้องอยู่อะไรเงี้ยผมอาจจะเป็นขอเป็นนักแสดงที่เป็นคนกวนตีนคนหนึ่งแล้วกัน <laughs> ที่ที่แบบว่าอะไรนะเราจริงใจเราจริงใจกันทั้งหมดแต่แบบว่าเราอาจจะแบบเฮ้ยเฮ้ยยกเยกแล้วก็สำคัญมากนะครับผมผมจะแคร์เรื่องนึงมากนะครับที่ผมที่ผมไม่เคยมีด้อมอะไรมาก่อนเลยนะจริงๆผมมีโอกาสมีหลายครั้งนะแต่ว่าผมเป็นคนแคร์มากเรื่อง ผมไม่ชอบให้คนเดินทางไกลนะครับผมผมไม่ชอบให้คนเดินทางไกลแค่คุณส่งกำลังใจมาเนี่ยมันก็มีความสุขแล้วนะครับผมการเดินทางไกลบางคนเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆนะครับผม เดินทางไกลรถติดมาเป็นสองชั่วโมงชั่วโมงแล้วเราเราได้มาเจอกันแป๊บเดียวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันมันอาจจะเหนื่อยหนุ่มก็อาจจะแบบหาวิธีก็ต้องพูดตรงๆว่าใครแบบสะดวกมาค่อยมานะครับใครไม่สะดวกมาก็แค่ส่งกำลังใจมาก็ก็มีความสุขแล้วนะครับผม แล้ววันไหนผมแบบได้ไปที่ที่มันใกล้พวกคุณอ่ะพวกคุณว่างจริงๆค่อยมานะครับเสียงานเสียการไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับผมถ้าสมมติว่าใครแบบต้องโดดงงโดดงานมาดูอะไรด้วยเนี่ยแต่ถ้าเต็มใจก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมไปด้วยใจก็มีความสุขมากๆครับผมก็พยายามแบบอยู่ให้ได้นานที่สุดนะวันไหนไม่ได้ไม่ได้แบบหมดแรงไม่ได้อะไรแล้วก็อยู่กันเดี๋ยวไหนแล้วก็ไปกินข้าวไปกินอะไรง่ายๆกัน หาอะไรทำง่ายๆกินง่ายๆมีความสุข ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆอะไรเงี้ย <laughs> แมนยูแมนซิตี้ดูบอลไม่เป็นครับผมเนี่ย